สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวลำโพง Lonzuer นะครับ ระหว่าง ฝั่งซ้ายครับจะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์รุ่น Forward นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น
เอามาม่า
หนึ่ง
เออนี่
ร้อยสามสิบ วัตต์รุ่น Creation นะครับ สีเขียวจะเป็น Creation นะครับ
ไอ้
ก็
ง่ายกว่ามาม่า
สเปคก็ครับผมการปรับ volume ปรับอะไรก็ปรับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูครับ ถ้าฝั่งซ้ายจะเป็นมีแซกดอกบนเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวนี้ครับ
เขาอยู่แถวไหนอะ
ครับผม แบตก็จะแรงขึ้นนะครับ ฝั่งรุ่น forward
สารนครอ๋อ
ฝั่งขวาก็จะลำโพงดอกแซกบนไม่มีนะครับ
เออเออน่าจะคอน
ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ แบตก็
ถ้า
แบตจะเป็น
อืมอืม
หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์ครับ
อยู่โซนบ้านบึงนู่นน่ะ
ส่วน ส่วนรุ่น forward ครับ
แต่เขาอยู่โซน
แบตอยู่ที่
เขาชนไง
สองหมื่น มิลลิแอมป์ครับ ก็จะเยอะกว่า ครับผม เดี๋ยวจะมาทดสอบเสียงนะครับว่า ตัวไหน
นี่ไงเรียกว่า
เจ๋งกว่ากันนะครับ ครับผม เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวฟังลำโพง forward ก่อนนะครับ เฮ้ย ตัวนี้เป็น ตัวนี้ตัวนี้เป็นลำโพง Creation นะครับ เสียงก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นลำโพง อันนี้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ Creation ครับ เดี๋ยวปรับ volume เท่ากันนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเปลี่ยนเป็น เดี๋ยวต่อไปจะเปลี่ยนเป็น forward นะครับ โอ้โห forward นี่ดีกว่าเลยครับ ฟังเสียง forward นี่แบบดีกว่าเลยครับ ชัดเจนมาก เดี๋ยวลองเป็นฝั่ง Creation ฝั่งขวาครับ เบาครับเบาชัดเจนนะครับ การปรับก็เหมือนกันครับ การปรับเหมือนกันครับผม ฝั่งขวาก็รุ่น Creation ครับก็ซื้อมาไม่เกินสี่ใบเทาครับผม ส่วนฝั่งซ้ายก็ซื้อมาหกใบเทานิดๆครับ รุ่น forward ครับหกใบเทานิดๆครับ เดี๋ยวฟังเสียงของ forward อีกรอบครับ Forward เสียงดีมากครับผม Forward ตัวนี้ครับเสียงดีครับตัวนี้ครับ เหมือนเบสดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบไมค์นะครับ อันนี้ก็เป็นไมค์ครับผม ไมค์ซื้อมาก็ ประมาณพันนิดๆครับจะใส่โค้ดส่วนลดครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบไมค์ครับ เสียงของ น่าจะเป็น Creation นะครับ ทดสอบทดสอบ เสียงกิฟเลยครับ ทดสอบ ต่อไปจะมาฟังเสียงของ Forward นะครับ ทดสอบ test test นี่เสียงของ Creation นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ ราคาก็ ไม่เกินสี่ใบเทานะครับ ถ้าเกิดใส่โค้ดส่วนลดนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงของรุ่น Forward นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เหมือนหยุดการเชื่อมต่อนาน เดี๋ยวเชื่อมต่อใหม่ครับ ฮัลโหลทดสอบนี่เสียงของ Forward นะครับ
คุ้มเลยนะมึงเนี่ย
Forward ร้อยร้อยหกสิบวัตต์นะครับ ก็ราคาก็หกใบเทานี้ครับ ใส่โค้ดส่วนลดครับ เดี๋ยวจะฟังเสียงของ Creation อีกรอบนะครับ ทดสอบทดสอบโอ้ ดูแล้วเสียงใกล้กันนะครับ เสียงก็ไม่ต่างกันมากครับ ดูแล้วเสียงไมค์ระหว่าง Creation กับ Forward ก็ไม่ต่างกันมากนะครับผม ก็ได้นะครับ ส่วนไมค์ก็ราคาพันกว่านิดนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงลำโพงอีกรอบนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อระหว่างสองเครื่องพร้อมกันนะครับ ผมลองแล้วครับ ระหว่าง Forward กับ Creation คือ ยังเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ เชื่อมต่อหลายรอบมากครับ การพ่วงลำโพงกันนะครับ แต่ถ้าเกิดรุ่น Creation กับ Creation อ่ะ ผมเชื่อมต่อได้นะครับ โดยการกด กดที่บลูทูธนะครับ กดสองครั้งพร้อมกันนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิด Creation คือจะเชื่อมต่อกันได้นะครับ แต่ ตัวนี้ก็ Forward คือผม ลองแล้วยังไม่ได้นะครับ ถ้าเกิด พี่ๆถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เชื่อมต่อได้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเชื่อมต่อได้วิธีไหน เดี๋ยวผมก็จะลอง ทำดูนะครับ เพราะว่า สองตัวนี้ก็ไปแคมป์ด้วยกันบ่อยนะครับ แต่พยายามเชื่อมไม่ได้สักทีนะครับ ครับผมก็ ฝากเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้นะครับสองรุ่นนี้ชอบรุ่นไหนก็ จัดเลยครับ ดีทั้งคู่ครับ ฝั่ง forward ก็จะแบตอึดหน่อยครับ ต่างแบตก็ไม่ต่างกันมากครับ แต่เสียงนี่ชัดเจนนะครับ ผมดูแล้ว แต่ก็ ราคาก็แพงขึ้นนะครับ ปกติครับ เดี๋ยวจะฟังเสียงอีกรอบนะครับ ฟังเสียงดีๆอีกรอบนะครับ อันนี้เป็นเสียงของ Creation นะครับ โอ้โห Creation ก็เสียงแจ่มนะครับผม เดี๋ยวฟังอีกรอบนะครับ เบสมาเป็นลูกๆเลยครับเบส เดี๋ยวปรับเบสอีกเพิ่มเดี๋ยวผมปรับเบสอีกเพิ่มครับ นี่ครับ ปรับเบสสุดเลยครับตัวเนี้ย เดี๋ยวไปฟังของ forward นะครับ ปรับเหมือนกัน volume เหมือนกันครับ โอ้โห forward นี่ชัดเจนครับ เสียงดีกว่าครับ แต่ราคาก็แพงขึ้นนะครับ แต่ผมเลือกเล่น Creation เพราะมันถูกนะครับ อันนี้เป็นเสียงของ forward นะครับ ต่อไปจะฟังเสียงของ Creation อีกรอบครับ อืมรู้สึกแล้วเหมือนแซกบนไม่มีก็จริงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เสียงแซกหายไปสองตัวนะครับ เพราะว่าแซกคู่บนไม่มีครับตัวเนี้ย forward จะมีแซกคู่บนนะครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้นะครับ กดสั่งซื้อได้เลยครับ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้ก็มาแคมป์ก็มารีวิวด้วยนะครับผม สวัสดีครับ